ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะ มา พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ผมมาย่ำนา นะครับ จะว่ามาย่ำเลยก็ได้นะครับ แล้วมันย่ำแบบเป็นเทือกเลยนะครับท่านผู้ชม ล้วงเดียวรอบเดียวนะครับ แบบแบบเป็นเทือกเลย ทีนี้ผมจะให้ท่านผู้ดูผู้ชมดู ดูภาพรวมก่อนนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้มาดูรถผมที่หลังนะครับ นี่ที่ผมย่ำมาแล้วนะครับ รอบเดียวนี้ผมผมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ แล้วก็ มาแล้วล็อกที่สามละนะครับ ที่น้ำขาวๆอยู่แถวเนี้ยตรงเนี้ยนะครับ ตรงขึ้นไปเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ก็ผมก็ได้มาย่ำวันนี้ พอเอาวันนี้เอารถไถเดินตามมานะครับ เนื่องจาก เค อาร์ ที ผมไม่ได้เอามา มัน เอาล้อเหล็กมาไม่ได้นะครับ ผมขนของเอามาลงนะครับท่านผู้ชมขนของมาลง มันเต็มเอาล้อเหล็กมาไม่ได้ ทำไมถึงว่าต้องใช้ล้อเหล็กนะครับท่านผู้ชม คือผมต้องการเอาล้อเหล็กมาขึ้นคันนานะครับ เอามาขึ้นตอนข้ามคันนา ถ้าไม่มีล้อเหล็กเนี้ยมันจะไม่ค่อยข้ามมันติดนะครับ มันติดท่านผู้ชม ผมลองดูแล้วมันติดนะครับ ข้ามคันไหนติดคันนั้นเลยนะครับ ติดอกนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยไม่เอามาล้อเหล็กมาไม่ได้นะครับ นี่ผมให้ดูภาพรวมก่อนนะครับ นี่ อีกตรงไปเนี้ยนะครับ นี่ผมไปไปแล้วรอยนึงนะครับนี่ท่านผู้ชม ผมให้ดูรอย ที่ไถก่อนนะครับรอยรอยไถรอยดินไถก่อนนะครับท่านผู้ชม อันนี้ ทำนาแบบมืออาชีพนะครับ แต่มันเป็นอาชีพของเกษตรกรนะครับ ทำนาแบบมืออาชีพ ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อันนี้ผมก็ระบายน้ำออกไปน้ำเยอะนะครับ ก็ ผมก็จะหว่านวันที่หนึ่งนี่ละนะครับ เนื่องจากข้างบนเขาหว่านนะครับ เนื่องจากเขา เขาบนเขาหว่าน ตอนแรกผมก็นึกจะหว่านวันที่สี่ห้าทีนี้ข้างบนเขาหว่านผมก็ต้องหว่านนะครับ เพราะเดี๋ยวน้ำมันแห้งนาปังอย่างเงี้ยนะครับ น้ำแห้งไว นะครับ ก็เลยต้องต้องหว่าน ต้องเอานะครับ เพราะ กว่าน้ำมันแห้ง รั่วมั่งซึมมั่งระเหยมั่งนะครับ ก็ระบายน้ำลงไปก่อน นะครับ ผมต้องบอกว่าท่านผู้ชม อันนี้ ผมให้ดูภาพรวมก่อนเดี๋ยวจะหาว่าผมสร้างคอนเทนต์นะครับ เดี๋ยวหาว่าผมเอารถใหญ่มาปั่นนะครับ มาปั่นนี่ อันนี้อีกล็อกนึงหรือบิ้งนึงสุดท้ายนะครับ อันนี้เขาก็ <coughs> ปั่นไปเมื่อวานนะครับ นี่เขาก็ปั่นไปเมื่อวาน นี่รถใหญ่นี่ผมให้ดูอย่างนี้ก่อนนี่ นี่อีกล็อกนึงนะครับ สภาพอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมได้มานี่ก็ได้มาสองล็อกครึ่งละนะครับ ได้มาสองล็อกครึ่ง แต่ ทำนา แต่ถ้าปกติแล้วถ้าทำอย่างเงี้ยนะครับท่านท่านผู้ชม อย่างน้อยเนี่ยแปดไร่สองงานเนี่ยนะครับอย่างอย่างน้อยต้องสองวันนะครับ วันหนึ่งมาย่ำวันหนึ่ง ต้องมาทำเทือกนะครับ แต่วันนี้ผมมาทำเทือกเลยนะครับ ย่ำรอบเดียวแล้วสามารถ ทำเทือกแล้ว รูป รูปเทือกและ หรือไล่รองได้เลยนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากมันเละนะครับเนื่องจากมันเละดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดู ว่ามันจะดูได้ประมาณขนาดไหนนะครับก็ศิลปินเดียวนะครับศิลปินเดียว ไม่มีคนเดินตามไม่มีคนถ่ายให้นะครับ ก็มันเละเลย ที่มันเละคืออะไรหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก่อนจะมาถึงวันนี้นะครับ อันดับแรกผมเกี่ยวไปแล้วฝนตก ถ้าใครได้ติดตามผมเนี่ยผมจ้าง คูโบต้าเจ็ดสิบห้ามาปั่นนะครับถ้าถ้าถ้าใครได้ติดตามผมผมปั่นหมักฟางไว้นะครับ แล้วอีกประมาณสัก เนี้ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยสักสิบวัน สิบสิบกว่าวันหรือไม่เกินสามอาทิตย์ผมก็จ้างรถไถฟอร์ดมานะครับก็มาขึ้นคันนาด้วย แล้วก็ให้เขามาไถนะครับก็ให้เขามาไถก็มาไถตากดินเลยดินแห้งนะครับ ทีนี้ผมให้มาดู คุบคุบผมผมผมก็ใช้คุบมาย่ำนะครับ ท่านผู้ชม แต่ผมให้มาดูใกล้ๆนะครับนี่ ผมปรับเกลียวสุดหมดเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะมันหล่มหึงพื้นเลยนะครับเพราะ ที่ไถไม่มีให้เหยียบมันเละดีนะครับ ผมปรับจนหมดเลยแต่ก็ต้องประคองนะครับ นี่ผมไม่ได้ฮับรอยด้วยนะครับเรียงรอยไปเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ผมให้ให้ให้ดูคุบ นะครับ ก็รถไถนี่ ก็เป็นสิงห์พยองของยันมานะครับเขาบอกว่าร้อยห้านะครับเขาบอกว่าร้อยห้า ผมก็ไปซื้อต่อเข้ามาก็รุ่นคุณปู่ละนะครับท่านผู้ชม อันนี้ วิธีทำของผมนะครับแล้วทำนาแบบมืออาชีพนะครับท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมเห็นแล้วแล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจนะครับตัดสินใจว่า จะสมควรทำไหมนะครับ ที่มันดีแล้วมันง่ายอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะให้ดูนะครับก็อาจจะตาลายหน่อยนะครับผมยืนถ่ายบนรถเลยนะครับเห็นมั่งไม่เห็นมั่งนะครับ ก็ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับก็เพื่อว่า อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ครับทีนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมมาดูนะครับตอนตอนตอนผมย่ำนะครับท่านผู้ชม ผมถ่ายมือเดียวนะครับนี่อาจจะตาลายหน่อยนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ให้ดูที่ถ่ายนี้นะครับท่านผู้ชม ผมให้ดูหน้ารถนะครับท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมพอจะมองเห็นไหมครับเพราะว่ามัน ผมยืนอยู่บนห้องเต้นะครับท่านผู้ชมบนบนอยู่บนห้องเต้ มันกระเทือนนะครับ พอมือนึงก็ประคองรถมือนึงก็จับโทรศัพท์นะครับเพื่อให้ได้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ท่านผู้ชม ดูการที่โคลนสปีดของเขานะครับเนี่ย นะครับ แล้วให้ดูซ้ายมือนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับนี่ขวามือนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับรอนะครับ เดี๋ยวจะมาหาว่าผมนี่สร้างคอนเทนต์ เอารถไถใหญ่มาปั่นแล้วมาตีเทือกนะครับ ผมให้ดูหน้ารถนะครับให้ดูหน้ารถ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมพอจะมองเห็นหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เพราะมันกระเทือนนะครับมันกระเทือนท่านผู้ชม ก็ผมก็พยายามที่สุดแล้วนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ ได้เห็นนะครับได้เห็น นะครับ เนี่ยมันจะง่ายนะครับท่านผู้ชมมันง่ายเลยเละเลยนะครับรอบเดียว เพราะว่าแปดไร่ แปดไร่สองงานเนี้ยวันเดียวชิวๆเลยนะครับท่านผู้ชม ชิวเลย นะครับ นี่ก็เหลืออยู่นี่อีกล็อกนึงวิ่งนึงนะครับก็ประมาณสักสองไร่นะครับ วิ่งนี้ก็ เหลือไม่เท่าไหร่ละนะครับ ผมก็พยายามสุดขีดนะครับท่านท่านผู้ชม เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ นี่ผมกลับแล้วนะครับผมกลับรถแล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยทีนี้ซ้ายมือเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยนะครับ แล้วขวามือกลับมาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมจะมาสรุปท้ายคลิปนี้ให้ ฟังอีกทีนึงนะครับนี่คือผลดีนะครับ คือการ ปั่นหมักฟางนะครับแล้วก็ไหตากหน้าดินนะครับท่านผู้ชม เนี่ยไหตากหน้าดิน เราจะง่ายอย่างนี้นะครับนี่นะครับ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ